สวัสดีครับวันนี้ผมช่างหนูจากคลินตันครับวันนี้เราจะมาพูดถึงอาการยอดฮิตของปั๊มอัตโนมัติที่อยู่ดีๆบางทีแรงดันก็ตกครับน้ำไม่แรงหรือมีเสียงดังแปลกๆเสียงก็จะดังวีดประมาณนี้ครับหรือบางทีปั๊มก็ไม่ทำงานเลยหลายๆคนอาจจะคิดว่ามอเตอร์มีปัญหาหรือเปล่าอาการจากพวกนี้นะครับเกิดจากใบพัดน้ำมีปัญหานะครับวันนี้ผมจะพาไปเปลี่ยนใบพัดน้ำละเอียดทีละขั้นตอนเลยครับทำเองได้ง่ายๆเลยนะครับก่อนอื่นก็สังเกตได้แบบนี้เลยครับใบพัดน้ำเสียก็จะมีน้ำไม่แรงนะครับแล้วก็มีเสียงดังวีดที่ตัวเสื้อปั๊มเนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะใบพัดที่เสื่อมนะครับที่แตกก็ทำให้น้ำไม่แรงนะครับหรือมีเสียงดังเสียงดังเพราะตัวนี้ แกนเพลาตัวนี้สึกทำให้คอนอะไรเงี้ย จะทำให้ดังประมาณนี้นะครับเวลาปั๊มทำงาน อ่าก็เป็นปกตินะครับของปั๊มที่ใช้งานนานนะครับหรือจะมีเศษวัสดุแปลกปลอมหรือมีสนิมที่ห้องเครื่องนะครับไปติดที่ตัวปั๊มอาจจะทำให้ใบพัดแตกก็ได้นะครับอุปกรณ์ที่ใช้เปลี่ยนใบพัดน้ำนะครับก็จะมีประแจเบอร์แปดหรือเบอร์สิบนะครับตามลักษณะของโครงสร้างปั๊มนั้นๆนะครับถ้าของคลินตันตัวนี้ก็จะเป็นประแจเบอร์แปดนะครับหรือเราใช้ตัว ที ก็ได้นะครับหรือก็จะเป็นประแจหัวบล็อกแบบนี้นะครับก็สะดวกใช้งานง่ายนะครับก็จะมีไขควงปากแบนนะครับเวลาเราถอดใบพัดเราก็ใช้ไขควงปากแบนนี้ถอดออกครับอาจจะมีค้อนนะครับช่วยในการเคาะเคาะเล็กๆน้อยๆนะครับในการถอดเข้าถอดออกครับที่และที่สำคัญก็คือใบพัดใหม่เนี่ยนะครับสั่งซื้อของแบรนด์นั้นๆให้เรียบร้อยนะครับคลินตันก็จะเป็นใบพัดทองเหลืองแท้ครับและอีกตัวนึงครับก็จะเป็นลักษณะลูกบล็อกนะครับหรือวัสดุคล้ายๆแบบนี้ก็ได้นะครับเวลาเราประกอบใบพัดน้ำเข้าไปเนี่ยเวลาเราต้องเคาะเข้าไปนะครับอันดับแรกก็ถอด ฝาครอบหน้าแปลนออกก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าแปลนทองเหลืองนะครับ เวลาเราถอดออกมาแล้วนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นปกตินะครับที่มีน้ำนะครับหน้าแปลนนี้ตัวนี้ก็เตรียมผ้าไว้สักผืนนะครับหรือเราปล่อยปล่อยทิ้งที่หน้างานเลยก็ได้ครับถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสนะครับถ้าดึงไม่ออกนะครับก็ใช้ค้อนเคาะเคาะเคาะไล่ๆนะครับ ถ้าเป็นปั๊มเก่าก็จะยากนิดนึงนะครับอันนี้ปั๊มใหม่ก็จะออกง่ายหน่อยก็ใช้ไขควงค่อยๆงัดนะครับ ตัวนี้ก็จะออกมาแล้ว ตัวนี้ก็ จะหมุนได้ปกตินะครับอ่าหรือถ้าเป็นใบ ตัวที่ใบพัดเสียแตกก็อาจจะมีเศษใบพัดตัวนี้ไปติดตามร่องนะ อาจจะทำให้หมุนไม่ได้นะครับก็จะฝืดๆลักษณะแบบนี้นะครับก็เราจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนให้ดูครับใช้ไขควงปากแบนนะครับตัวนี้ก็จะมีร่อง ของบ่าใบพัดอยู่นะครับของแต่ละรุ่นนะครับ ก็จะมีบ่าอยู่เราใส่ไปที่บ่าตัวนี้เลย ตัวนี้ก็จะออกมาแล้ว ตัวนี้ก็จะ ตอนถอดออกมาก็จะเห็นลักษณะแกนเพลาก็ตรวจสอบว่าแกนเพลาตัวนี้ มีการสึกกร่อนหรือเปล่านะครับถ้าสึกกร่อน เราต้องเปลี่ยนแกนเพลาหรืออาจจะต้องเปลี่ยนทุ่นนะครับถ้าเราเปลี่ยนใบพัดใหม่ไปแล้วอาจจะไม่หายนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือตรวจสอบริมนะครับว่า สมบูรณ์หรือเปล่านะครับเดี๋ยวตัวนี้ ก็เวลาใส่ไปแล้วก็ตรวจสอบว่าอยู่ที่เดิมหรือเปล่าหรือเราถอดออกมาอาจจะร่วงนะครับ ถ้าหากแกนเพลาไม่มีปัญหาหรือเสื้อปั๊มตัวนี้ก็เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ หรือถ้าเราถอดออกมาแล้วเราก็ดูเสื้อปั๊มนะครับถ้ามีสนิมเราก็ทำความสะอาดก่อนนะครับตัวนี้ อ่าให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะใส่ใบพัดเข้าไปนะครับ ก่อนแล้วก็ใส่ริมเข้าไปนะครับ วิธีการใส่แล้วก็ไม่ยากครับใส่ให้ตรงร่องริมนะครับตรงนี้ก็ใบพัดก็จะมีร่องริมอยู่ ใส่ให้ตรงร่องริมเลย อ่าตัวนี้ก็จะมีจุดสามจุดนะครับของใบพัดนะฮะ ของใบพัดใหม่ๆนะครับแล้วผมจะบอกว่าจุดสามจุดนี้คืออะไรนะครับตอนใส่ ครับเราก็ลองหมุนดูคล่องเปล่าๆนะครับ แล้วก็เคาะนิดนึงนะครับ ถ้าใบพัดหลวม หลวมมากนะครับหลวมมากหรือแกนเพลาอาจจะสึกไม่มากนะครับ เราก็ใช้ตะปูคอนกรีตหรือ อะไรที่วัสดุแหลมๆเนี่ยตอกเข้าไปที่จุดสามจุดเนี่ยนะครับ ตอกเข้าไปเพื่อย้ำใบพัดให้แน่นนะครับ ตอกอย่างเงี้ย ก็ ตัวนี้ก็จะทำให้ใบพัดแน่นขึ้นนะครับไม่ขยับเราเปลี่ยนเสร็จแล้วครับเราก็ลองเปิดเครื่องดูนะครับ อ่าก็จะเห็นอย่างนี้นะครับก็มีการเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับแบบนี้ถือว่าเสียงไม่ดังหรือถ้าเช็คแล้วมีอาการเสียงดังนะครับใบพัดคอนนะครับ เสียงดัง เราต้องเปลี่ยนแกนเพลาหรือทุ่นตัวนี้นะครับครั้งหน้าเรามาทำคลิปการเปลี่ยนแกนเพลาตัวนี้ให้ดูนะครับแต่ตัวนี้พอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ตัวนี้ก็สมบูรณ์นะครับก็ทำงานได้ปกติดีนะครับเสียงก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือเป็นลักษณะใบพัดที่ทำงานปกตินะครับฝาครอบตัวนี้นะครับตัวนี้ก็สำคัญมากนะครับเวลาประกอบ ก็คือเราเอาส่วนตัวนี้ ตัวนี้นะครับอยู่ด้านบนนะครับแบบนี้นะครับ อ่าถ้าเปลี่ยนผิดด้านล่างนะครับจะทำให้กลไกการทำงานของปั๊มผิดปกติเลยนะครับทำให้ปั๊มไม่แรงแล้วก็ไม่ตัดด้วยนะครับ เราประกอบก็ค่อยๆเคาะไล่ไปแบบนี้นะครับอย่าไปเคาะด้านเดียวนะครับ ก็ค่อยๆไขไล่ตึงทีละตัวนะครับ ก็ขันให้แน่นครับแล้วลองเปิดเครื่องดูครับ อ่าตอนนี้ก็เสียงเงียบครับอ่าถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับสงสัยในการตรวจเช็คระบบแบบนี้นะครับก็สามารถทักหาแอดมินคลินตันได้เลยนะครับอ่าก็ทางทีมช่างก็จะช่วยแนะนำการแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะครับหรือถ้าหากลูกค้าไม่สะดวกทำเองอ่าถ้าหากใช้ปั๊มของคลินตันก็สามารถส่งมาให้เราดูก็ได้นะครับก็ติดตามคลินตันนะครับเพื่อรับชมเทคนิคดีๆแบบนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
เลือกซื้อสินค้าจากคลินตันได้เลยวันนี้บนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คลินตัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือแอดไลน์ แอท คลินตันปั๊ม เพื่อปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจากเราได้เลยค่ะ